เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินแม้ว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของคุณจะมากจนกระเป๋าเริ่มบานแล้ว แต่ไม่ทำให้คุณมีเงินลดน้อยลงไป เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการงานแบบที่คุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักทุ่มเทกับงานมากจนเกินไป จนลืมตัวเอง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาเข้าใกล้ใช่ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามาใกล้ชิดเพื่อพิชิตใจของคุณ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน การเงินมีโอกาสได้ลาภจากหลากหลายช่องทาง ควรเพียรพยายามต่อไปลาภของคุณจะเข้ามาแบบง่ายๆ เรื่องของการงาน การงานช่วงนี้ถึงแม้จะเหนื่อยหน่อย เพราะคุณทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง แต่สุดท้ายคุณก็จะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์ของคุณดีที่สุดไม่มีปัญหาอะไร ส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินเหน็ดเหนื่อยกับการใช้จ่ายหารายได้ ซึ่งรายได้ไม่พอกับรายจ่าย เรื่องของการงานนอกเหนือจากงานประจำแล้วงานของคุณก็ทำให้คุณปวดหัวมากมายเช่นเดียวกัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี อยู่เคียงข้างกันไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินส่วนใหญ่จะหมดเงินไปกับการใช้จ่าย เรื่องของไร้สาระ เรื่องของการงานช่วงนี้เครียดมากเครียดจัด ปวดหัว เพราะคุณจะต้องเผชิญเรื่องต่างๆมากมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความสัมพันธ์มั่นคงไม่มีปัญหาอะไร ส่วนคนโสดมีโอกาสจะได้เจอคนดีๆ ที่นานๆจะได้เจอสักครั้งสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้มีเกณฑ์จะถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนรู้จัก เรื่องของการงานมีความเครียด มีความทรมานอยู่ในใจบอกใครไม่ได้ แต่ขอให้คุณเข้มแข็งและอดทนไว้ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี หนักนิดเบาหน่อย ก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน คนโสดตอนนี้โสดต่อไปดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้มีโอกาสที่จะได้ลาภจากการทำงานซึ่งเป็นงานที่ดี ส่วนใหญ่จะได้ลาภมากๆ เพราะว่าคนอื่นจะให้การสนับสนุนด้วย เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า แต่อาจจะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะสบายในภายหลัง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักมั่นคงแน่นแฟ้น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้มีใครสักคนเข้ามาทำให้จิตใจของคุณชุ่มชื่น สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้มีเกณฑ์ต้องใช้จ่าย ไม่ถึงกับทำให้คุณถังแตก เรื่องของการงานช่วงนี้ชีวิตของคุณมีแต่งานบ้างานเลยทีเดียวก็ว่าได้ควรดูแลตัวเองด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักคอยสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในทุกๆอย่าง ส่วนคนโสดไม่มีเกณฑ์ที่จะได้สละโสดเลย ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ